สวัสดีครับ ผมมันแฮง channel วันนี้มาอัปเดตงานโมครับวันนี้มาอัปเดตงานโมตัวท็อปนะครับ ปรีโมเจ็ด band เสริม cross bass นะครับผมที่มีวางขายอยู่ณตอนนี้นะครับอะไหล่เป็นตัวสีขาวนะครับเกรด EVOX นะครับนำเข้าจากต่างประเทศ แล้วก็หน้าปัดปรีนะครับเป็นไฟสีส้มเหมือนเดิม งานตัวแรกนะครับผมเป็นปรีโมราคา สามพันหนึ่งร้อย นะครับตัวนั้น body ตัวนั้นก็ได้หมดไปแล้วนะครับผมแล้วก็มีตัวทดแทนครับก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็สั่งมาห้าร้อยตัวครับก็ขายหมดไปแล้วครับผม และตอนนี้เรามีตัวทดแทนครับจะเป็นตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยนะครับผม งานตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยตัวนี้นะครับที่เราทำทดแทนขึ้นมานะครับผม จะเป็นงานตัวนี้นะครับ ก็มีเสริม cross bass นะครับแล้วก็ C นะครับ ทั้งเจ็ด band เป็นเกรด EVOX นะครับ C คุณภาพสูง ภาคเจ็ดไฟก็เป็น C แบบคุณภาพสูงเช่นกันนะครับทำใหม่นะครับผม งานนะครับบอกเลยว่า งานโคตรดีครับงานดีมากๆเลยนะครับผม เนี่ยครับสวยๆเลยครับผมนะครับ แจ็คหลังทิฟฟานี่ครับผม เป็นอย่างดีนะครับไม่ใช่ของธรรมดานะครับเนี่ยเกียรติอย่างดีเลยนะครับ นะครับคุณภาพสูงแน่นอนเลยว่าการนำสัญญาณเนี่ยดีแน่นอนนะครับผมแจ็คเป็นแจ็คแบบทิฟฟานี่เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูงานจริงๆใช้งานตัวนี้ครับผมงานผลิตที่ไทยครับ ทำจากฝีมือคนไทยนะครับผมงานตัวนี้ไม่ธรรมดาครับผมวัสดุเนี่ยค่อนข้างที่จะดีดีมากเลยนะครับผมวอลลุ่มกันฝุ่นนะครับปุ่มเนี่ยแน่นนะครับผม ครั้งแรกที่ได้สัมผัสนะครับเวลาจับเนี่ยรู้สึกว่างานมันหรูครับผมงานมันดีมากเลยนะครับมันจับเต็มไม้เต็มมือดีแล้วก็น้ำหนักดีด้วยครับ สัมผัสแรกที่จับนะครับรู้สึกว่างานมันแน่น มันโอเคครับผมข้างหน้าเนี่ยเป็นน็อตนะครับเนี่ยน็อตสี่มุมเลยครับหน้าปัดเนี่ยสวยๆเลยครับ งานตัวเนี้ยบอกเลยว่ามันสุดยอดครับผม นะครับผมเอางานแพงมาทำเลยเพราะว่างานเก่าที่ผมจะขายให้ราคามันซอฟลงเนี่ยผมหาสั่งไม่ได้แล้วเพราะว่ามันหมดไปแล้วครับ ก็เลยได้เอางานตัวนี้มาขายแทนตัวนี้บอกเลยว่าได้กำไรน้อยมากเลยครับผม นะครับก็อาจจะได้ขายงานเนี้ยยาวๆทั้งปีเลยนะครับเพราะว่างานเก่าผมหาไม่ได้แล้วนะครับผม ตัวนี้ราคามาก็ พันห้าร้อยถึง พันแปดร้อย แล้วนะครับเอามาโมอีกนะครับผมตัวเปล่าเนี่ยได้มา พันห้าร้อย พันแปดร้อย แล้วนะครับ ก็เลยจะขายราคาเดิมนะครับผมก็ไม่ไม่ถือว่าเดิมหรอกก็เพิ่มอีกแค่ร้อยนึงนะครับจาก สามพันหนึ่งร้อย ก็เป็น สามพันสองร้อย นะครับ ขายแค่ สามพันสองร้อย นะครับราคารวมส่ง ได้งานนี้งานดีเลยนะครับผมผมจริงๆเนี่ยต้องขาย สามพันห้าร้อย นะ สามพันห้าร้อย ถึง สามพันแปดร้อย นะครับเพราะว่างานมันหรูครับผมงานมันสุดยอดนะเพราะว่างานมันมาแพงนะครับ แต่ว่าผมไม่อยากให้ลูกค้าแบบจ่ายแพงนะเดี๋ยวลูกค้าว่าโอ้ยแพงจังเลยก็เลยอ่ะขายราคาเดิมอ่ะ สามพันหนึ่ง เอ้ยไม่ใช่ สามพันหนึ่ง ขาย สามพันสอง ก็คือเพิ่มอีกแค่ร้อยหนึ่งนะครับ จริงๆผมเอาตัวแพงมาทำเลยนะ บอกเลยว่าได้กำไรนิดเดียวนะครับผม แต่ก็อยากให้ลูกค้าได้มีของดีๆใช้กันครับผม ก็เลย เอาในราคาที่เอื้อมถึงได้อะ สามพันสอง นะครับ พร้อมส่งก็เพิ่มอีกแค่ร้อยหนึ่งนะครับ จาก สามพันหนึ่ง ก็เป็น สามพันสอง นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์การติดต่อไปที่ใต้คลิปนี้นะ กดสามเหลี่ยมใต้คลิปขวามือนะครับ จะเห็นลิงก์ไลน์เห็นเบอร์โทรนะครับ ก็กดลิงก์ไลน์เพิ่มเพื่อนมานะครับ มาคุยกันได้นะครับผม อ่าส่วนเบอร์โทรนั้นน่ะมันมันมันไม่มีไลน์นะ มันไลน์คนอื่นนะ ถ้าจะกดลิงก์ไลน์ก็คือกดในลิงก์ YouTube เลยนะ ส่วนเบอร์โทรถ้าจะโทรก็โทรนะครับ เบอร์โทรอย่าเอาไปเพิ่มลิงก์ไลน์นะครับ บอกไว้ก่อน มันเป็นไลน์คนอื่นนะ เดี๋ยวว่าผมไม่ตอบแชทอีก วัสดุอย่างดีครับ ตัวนี้เป็นงานผลิตที่ไทยครับผมนะครับ แล้วเรื่องของคุณภาพเสียงเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ ผมใส่ให้อย่างดี เพราะว่า เกจอะไหล่ EVOX นะครับ ไอ ซี เป็น ไอ ซี แท้นะครับผม เพราะฉะนั้นเสียงมันเหมือนกันนะครับ เสียงไม่ต่างกันเลยกับตัวที่ผมเคยขายอยู่นะครับ สามพันหนึ่ง กับ สองพันเก้าร้อย เสียงไม่ต่างกันเลย เพราะว่าผมใช้อะไหล่เกจวัสดุเดียวกัน มันจะต่างกันแค่สีของวงจรนะครับ สีของวงจร สีของแผ่นปริ้นเนี่ย ซึ่งมันไม่มีผลต่อเสียงนะครับ ไม่มีผลต่อเสียง สีเนี่ยเป็นสีแดงนะครับ ฉูดฉาด สีสันแบบสวยงามเลยนะครับ สีแบบโหดๆดุๆเลยนะ อ่า และที่สำคัญไฟก็เป็นไฟสีส้มเหมือนเดิมด้วย สวยๆนะครับ ไฟ วี ไอ พี นะครับผม ก็สีของแผ่นปริ้นเนี่ยผมบอกไว้ก่อนเลยว่ามันไม่มีผลต่อเสียงนะครับ ไม่มีผลต่อเสียงนะครับ เพราะว่าเกรดอะไหล่ EVOX เนี่ย แล้วก็ ไอ ซี เนี่ยผมใส่ให้เป็น ไอ ซี แท้ครับ ของแท้เนี่ย คุณภาพเสียงก็ดีแน่นอนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ที่มันจะต่างก็คือต่างกันแค่ body นะครับ body มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับผม volume ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ สีเงินแบบนี้เลย แจ็คหลังก็เป็นเงินเงินอย่างนี้เลยนะครับ ไอ้ที่ผมเคยขายอยู่อ่ะ มันจะเป็น volume สีทองนะครับ แล้วก็เป็นแจ็คหลังทิฟฟานี่สีทอง ตัวนั้นอ่ะหาไม่ได้แล้วนะครับผม ก็จะเอาเป็นตัวเนี้ยขายแทนนะครับ ขายยาวๆตลอดทั้งปีเลยนะครับ ก็ลูกค้ามาสั่งเนี่ยก็อาจจะคะเค้ากันไปนะ บางทีผมอาจจะสั่งตัวนั้นได้แล้วนะครับ บางทีลูกค้าก็อาจจะได้ตัวนั้นนะครับผม ตัว สามพันหนึ่ง สองพันเก้าร้อย ตัวนั้นน่ะ หรือบางทีลูกค้า อาจจะมาอาจจะได้ตัวนี้เลยก็ได้นะครับ หรืออาจจะได้ตัวนั้นก็ได้ คือมันไม่แน่นอนไม่ตายตัวนะครับ ไม่สามารถ fix ได้นะครับครับ แล้วแต่จังหวะที่ลูกค้ามาสั่งนะ ถ้าลูกค้ามาจังหวะที่ผมมีตัวนี้ผมก็ขายตัวนี้นะ สามพันสองร้อย นะ ถ้าจังหวะที่ลูกค้ามามีตัว สองพันเก้าร้อย ผมก็ขาย สองพันเก้าร้อย นะ มาจังหวะที่มีตัว สามพันหนึ่งร้อย ก็ขายตัว สามพันหนึ่งร้อย นะครับผม บ่งบอกไม่ได้นะครับ มัน fix ไม่ได้เพราะว่าของมันหายากครับผม งานมาล็อตไหนก็เอาล็อตนั้นนะครับผม ก็ บอกไว้ก่อนนะครับ ลูกค้าไม่สามารถกำหนดได้นะครับผม แต่ว่าวัสดุผมใส่ให้อย่างดีแน่นอนครับผม ตัวเนี้ยนะครับ ขายอยู่ สามพันสองร้อย นะครับผม ราคารวมส่งนะครับ เป็นราคาโอนนะ สามพันสองร้อย ถ้าเก็บปลายทางก็บวก หนึ่งร้อย บาทนะครับ เป็น สามพันสามร้อย แต่ช่วงนี้ถ้าใครโอนได้ก็โอนก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเก็บปลายทางเนี่ยผม ไม่มีบัญชีเก็บปลายทางของแฟลชนะครับ เนื่องจากที่อยู่ของผมเนี่ยอยู่ใกล้แฟลชนะครับ ก็เลยจะส่งแฟลชสะดวกกว่านะครับผม เพราะว่าบัญชีปลายทางเนี่ยผมมีเฉพาะเคอรี่ เคอรี่เนี่ยต้องขี่ไปไกลเลยนะครับผม โอนได้โอนเลยครับผม ถ้าเก็บปลายทางผมตอนนี้ยังไม่สะดวกครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าที่ส่งมันอยู่ไกลครับผม บัญชีปลายทางผมมีเฉพาะเคอรี่ ตัวนี้ไม่ต้องห่วงครับผม เชื่อถือได้ เสียงเหมือนเดิมแน่นอนนะครับ ต่างกันแค่สีของวงจร สีของวงจรไม่มีผลต่อเสียงนะครับ body เนี่ยผมบอกเลยว่ามันหรูมากนะครับผม สัมผัสแรกที่ได้จับรู้สึกว่ามันแบบสุดยอดครับผม ไม่ธรรมดาครับตัวนี้ อ่า ลักษณะหน้าตาเนี่ยลูกค้าคุ้นๆไหมครับ คุ้นๆอยู่เนาะ มันเป็นปีที่ ปีแบรนด์ดังสมัยก่อนอ่ะ เป็น body ในตำนานครับตัวเนี้ย คุณเคยเล่น พี เอส สี่ ไหมครับ เนี่ยแหละคล้ายๆกันเลยเนี่ย แบบนี้เลยเนี่ย แต่ของ เอส สี่ เนี่ยสวิตช์เขาจะมาอยู่ตรงนี้ สอง volume แรกจะอยู่ข้างหน้านะครับ เนี่ย ปีแบรนด์ดังเนี่ย ช่างโมไทยสมัยก่อนเนี่ยเอาไปใช้กันเยอะนะครับ เป็นปี body ในตำนานนะครับ สิบ ปีที่แล้วตัวนี้นะครับผม ปัจจุบันก็ยัง ฮิตกันอยู่นะครับผม เพราะว่ามันงานมันดีครับตัวนี้ เป็นงานทำที่ไทยครับผม ไม่ใช่จีนนะ งานทำที่ไทยครับ คุณภาพสูงครับผม ผมพยายามที่จะ soft ให้ลูกค้าที่สุดแล้วราคานะครับ ก็เท่านี้แหละครับ สามพันสองร้อย เพราะจริงๆก็มา หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย แล้วนะครับผม แต่ผมจริงๆต้องขาย สามพันห้าร้อย ถึง สามพันแปดร้อย นะครับ เพราะว่างานมันแพงครับผม ได้มาแพงผมก็ขายแพง แต่งานหรูๆครับผม สวยๆนะครับ เสียงคงไม่ต้องลองให้ฟังเนาะ เพราะว่าคุณภาพมันก็เหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับ ต่างกันแค่ body กับสีของแผ่นปริ้นนะครับ คุณภาพเสียงคงเดิมเหมือนเดิมนะครับผม ไม่ต้องห่วงเชื่อถือได้นะครับ อยากซื้ออยากใช้อยากได้โทรมานะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ด แปด ห้า นะครับ ช่าง พี เอส ยินดีให้บริการครับผม สำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับ ก็มาอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปอัปเดตอะไรเพิ่มเดี๋ยวก็รอชมกันได้เลย สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดู packaging นะครับ packaging เนี่ยดีมากนะครับ เนี่ยห่อใส่ถุงแบบนี้เลยครับผม แจ๋วๆครับ แจ่มๆ กล่องสีขาวครับผม แพ็กเกจอย่างดี packaging มีถุงให้ด้วยครับ ถุงห่อใส่เป้ครับ ถุงนี่ถุงใหญ่มากครับ สามารถเอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวกินก็ได้ครับผมนะครับ หรือเอาไปใส่ของเล่นให้ลูกก็ได้ครับ packaging ครับ แน่นอนแหละครับ packaging เราก็ต้องกิ้งไปครับ นี่ครับ กิ้งไปเลยครับผม กิ้งไปเลยครับ packaging